Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
ตอนนี้ก็ถึงอ่างเก็บน้ำดอกกายแล้วนะครับผมวันนี้ครับ โอ้ เพิ่งมาถึงครับหกโมงกว่าครับทีมงานยังไม่มานะครับผม คราวนี้จะลงจุดนี้นะครับผม จุดนี้ก็จุดของน้าตั้มนะครับกว้างดีครับผมตรงนี้ครับ ตรงทางนี้ก็ลงได้ครับผมตรงนี้ก็ ซ้ายมือครับผม ตรงนี้ ยังไม่มีใครมาเลยครับผมทางนู้นก็เป็น โอ้ทางนู้นเป็น จุดปลาใหญ่ของน้าแชมป์นะครับผมตรงนู้นครับผม ปลาเล็กค่อนข้างกวนครับเดี๋ยวเรามาดูจุดนี้ว่าเป็นยังไงครับผมไปติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่ง อี พี ที่ห้าร้อยนะครับผมวันนี้ครับที่อ่างเก็บน้ำดอกกายปลานิลปลาตะเพียนครับผมไปติดตามรับชมครับ หมายหน้าตกครับผม ไปลงเบ็ดกันเลยครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมใน อี พี ที่ห้าร้อยนะครับผมอ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับผมทำมาทางคาเฟ่ครับผม วันนี้ก็มากับทีมงานหลิวงบน้อยครับตอนนี้ยังไม่เห็นเลยครับผม น่าจะรอช้อนกุ้งสดนะครับผมก็มีนะนะนักตกปลานะตกตุ้งติ้งครับทางนี้ครับผม วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับผมไม่รู้ว่าจะมีไซส์สวยๆกินหรือเปล่าครับผม ตะเพียนนิลแว้นน่าจะค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันด้วยกันครับว่าเหยื่อกุ้งสดกับไส้เดือนครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่ง อี พี ที่ห้าร้อยครับผม ครับเก็บน้ำดอกกายพรุ่งนี้จะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันด้วยครับลงอุปกรณ์ครับตุ้งติ้งคันหนึ่งครับผมกับชิงหลิวสองระยะครับ ระยะสามหกกับสี่ห้านะครับผมกับไม้ตายกับไม้ตายตะกั่ววิ่งครับผมคอยติดตามรับชมครับ อืม เออมีอะไรวะ เศษอะไรเนี่ย ว้าย ตอนนี้น้อยอีกแล้ว
โอ้ เพียนน่าจะออกอะ
เค
โอ้มาไซส์สวยแล้วเว้ย เออไซส์นี้ก็ยังพอได้ ไซส์นี้เองครับผม ปลา อืม ปลาขึ้น
โอ้ไปตรงนู้นเต็มเลย
อืม
คนมาตั้งแต่เช้า โอ้
เนี่ยไซส์เนี่ย
ไส้เดือนเหรอ
ครับ
เออ
กินไส้เดือน โอ้ มันวนอยู่ป่าหน่อย อ๋อ ไซส์นี้ก็โอเคอยู่นะ
เออกินดี ตรงนี้ เออไซส์กำลังนี่แบบกำลัง
โอ้ โอ้แรงไป พอได้อยู่นะไซส์เนี้ยตอนนี้มาถึงเที่ยงแล้วครับผม โอ้ฝนตกปล่อยๆมาครับผมบรรยากาศดีมากครับผมตอนนี้ตก ตะเพียนตกลอยอยู่ครับกับ ตกตุ้งติ้งครับระยะสี่ห้ากับห้าสี่ครับผม ปลานิลน้อยครับผมปลาไม่เข้าครับผมมีแต่ปลานิลปลาตะเพียนตัวเล็กๆครับผมตอนนี้กลับมาตีตุ้งติ้งครับผม ตุ้งติ้งหรือว่าตกลอยนะครับผมระยะห้าสี่นะครับผมพอมีตัวครับแต่ตัวค่อนข้างเล็กครับผมเดี๋ยวมา รับชมกันครับผมว่าจะได้ไซส์สวยๆไหมนะครับ สวยครับสวย อืม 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 อ่า โอ้ เป็นแพ็คคู่เลยนะโอ้โหดูครับ ดู โอ้ตอนนี้มาถึงช่วงบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับผมมีแต่ปลาตะเพียน กับปลานิลเล็กครับผมไซส์ไม่เกินสามนิ้วครับผมยังไม่เจอของใหญ่เลยครับผมวันนี้ วันนี้ ตุ้งติ้งลำอย่างเดียวครับผมวันนี้ใช้ลำ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมใช้ไส้เดือนไปก็ไม่ค่อย กินเท่าไหร่ครับผม ปลาใหญ่ไม่เข้าฝั่งนะครับผมมีแต่ปลาเล็กครับผมตอนนี้ ตกสองระยะนะครับผมระยะสี่ห้ากับห้าสี่ครับผมกับไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผม มาลุ้นอีกสักพักนะครับผมเพิ่งผสมเหยื่อใหม่ครับผมตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่าจะได้ไซส์สวยๆหรือเปล่าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกับน้าชาติ Fishing อี พี ที่ห้าร้อยครับผมคอยติดตามรับชมครับ ตอนนี้ก็สิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วครับผมใน อี พี ที่ห้าร้อยแล้วครับผม ที่อ่างเก็บน้ำดอกกายครับผมไม่ได้มาหลายอาทิตย์ครับผมปลายังตัวเล็กเหมือนเดิมครับตะเพียนเล็กปลานิลเล็กครับผม พอได้ตัวไปครับผมทำปลาร้าครับผม ครับมานี้ครับ ไซส์เล็กๆครับผม ไม่เยอะนะครับผมน่าจะสองสามโลเองครับ ปลาไม่ใหญ่มากครับ สามนิ้วสี่นิ้วครับผมสองนิ้วก็มีครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ Fishing อี พี ที่ห้าร้อยครับ ระหว่างเก็บน้ำดอกกาย เดี๋ยวร้านกาแฟคาเฟ่ครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ